นี่คือ Strategic Man Podcast ความลับของความสำเร็จในการใช้ชีวิตและการทำธุรกิจ นำเสนอโดยพันเอกดอกเตอร์อรรถสิทธิ์ หัสถีธรรม หรือดร.หนุ่ย Strategic Man โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่ Facebook Live ของดร.หนุ่ย Strategic Man นะครับ วันนี้ก็มีหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยนะครับ หัวข้อวันนี้ก็คือการบริหารแบบปลาดุกครับนะฮะ ฟังแล้วอาจจะทำให้ท่านหิวยามดึกก็ได้นะฮะ หรือว่าเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Cash Fish Management เป็นรูปแบบการบริหารที่น่าสนใจมาก เอามาใช้ได้ทั้งการทำงานในการทำธุรกิจนะครับ <coughs> สำหรับวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับ ก็คือเจ้าเก่าครับ พี่กบพันเอกอภิสิทธิ์บุษยารัศมีนะครับ ตอนนี้พี่กบพร้อมแล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะขอเชิญพี่กบเข้าสู่รายการ สวัสดีครับพี่กบ
สวัสดีครับพี่หนุ่ย
อ่า ขอต้อนรับหน่อย <laughs> โอเค วันนี้หัวข้อ อ่า ปลาการบริหารแบบปลาดุกนี่เป็นไงฮะ พี่กบช่วยช่วยเกริ่นหน่อย ที่มาที่ไปเป็นยังไง
อ่าก็เป็นที่มาของเกี่ยวกับเรื่องของการกินอาหารนะพี่หนุ่ย
อ่า
การกินอาหารการกินปลาเราก็ต้องการอาหารที่ปลาเนี่ยเราต้องการเป็นเป็นอาหารคลีนนะ
อ่า
ที่ต้องทานแบบสดๆไงพี่หนุ่ย
ครับ
ถ้าไปแช่แข็งหรือว่าอ่าไปไปทำอย่างอื่นนะไปแปรรูปอย่างอื่นแล้วมันจะไม่อร่อย
อ่า ครับ
ครับนี่ก็เป็นที่มาของของเรื่องนี้แหละครับ
ครับ อ้าว ว่าเลยครับ แล้วผม ผมอ่านดูมันเกี่ยวกับปลา ปลาซาดีน มันเกี่ยวกับการใช้ความกลัว ทำให้อยู่รอด
อ่า
คนอยู่รอด หรือว่าปลาอยู่รอดเนี่ย พี่ พี่กบช่วยอธิบายทางนี้ เพราะผมคิดว่ามันเป็น น่าจะเป็นสาระสำคัญเลยในเรื่อง ในเรื่องไลฟ์อันเนี้ยนะครับ
ครับก็ก่อนอื่นจะจะพูดถึงเรื่องปลาก่อนพี่หนุ่ยเคยเลี้ยงปลาไหมพี่หนุ่ย
อ่า เคยเลี้ยงตอนเด็กๆนะ ปลาหางนกยูง ปลากัดอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ค่อยรุ่งอ่ะ เลี้ยงทีไรตาย ตายหมด ยก ยก
อ่าใช่
<laughs> โหล
ยกคอก
อ่า แฟนผมก็ชอบเลี้ยง เคยซื้อมาเลี้ยง โอ้โห เลี้ยงไปวันสองวันนี่น้ำเน่าปลาตาย ก็บอกเออเลิกเลี้ยงดีกว่า อย่าไปทรมานสัตว์เลย นะฮะ
อ่า
เออ
ก็ที่เราพูดถึงปลาที่ก็เป็นพูดถึงปลาสวยงามพี่หนุ่ยนะ
ฮะ
ก็ปลาเนี่ยเป็นเป็นสัตว์น้ำที่เรียกว่าใกล้ชิดกับคนมากเลยโดยเฉพาะคนไทย
ฮะ อ่า
เราพูดถึงเรื่องอาหารก็พูดถึงในน้ำมีปลาในนามีข้าวอะ
ครับ
ใช่ไหม
อ่า
ปลาเนี่ยเป็นอาหารโปรตีนที่เหมาะสำหรับคนสูงอายุพี่หนุ่ย
ครับ
เพราะมันย่อยง่าย
อ่าก็เหมาะกับพี่กบ กับผมเลย
<laughs> ใช่ใช่เหมาะมาก
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตพี่กบขอทักทายเอ่อคุณสติวัฒน์นะครับ
ครับ
นะฮะสวัสดีครับอาจารย์ทั้งสองท่านครับสวัสดีครับคุณสติวัฒน์ครับ นะฮะยินดีต้อนรับสู่ Facebook Live ของ ดรหนุ่ย Strategic Man นะครับโอเคเชิญพี่กบต่อครับโอ้ภาพชัดมากเลยพี่กบวันนี้
ถึง Catfish นะพี่หนุ่ย
อ่า
ก็ก็จะพูดถึงเรื่องที่ผมทำงานอยู่ก่อนนะ ผมก็รับราชการเป็นทหารไง
อ่า อืม
พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยเคยเป็นทหารเหมือนกันนะครับ พี่หนุ่ยจำได้ไหมว่าในคำสั่งยุทธการเนี่ยเวลาเราจะให้คนไปออกปฏิบัติงานในเรื่องของการฝึกหรือการรบก็ตามเนี่ย
ใช่ อ่า
มันมันจะใช้คำสั่งยุทธการนะครับ คำสั่งยุทธการที่ออกออกด้วยด้วยวาจาหรือออกด้วยเป็นลายลักษณ์อักษรก็ตามนะครับ
อ่า อ่าอ่า
ตอนคำสั่งเนี่ยจะมีจะมีอยู่ก่อนที่ถึงคำว่า ขณะนี้เวลาเนี่ยเขาจะพูดถึงอะไรรู้ป่ะพี่หนุ่ย
ขณะนี้ถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา
เออ <laughs> เขาจะบอกงี้เลยเขาจะบอกเขาจะบอกว่า
อ่ะ
เรื่องของการบังคับบัญชาและการสื่อสารกันพี่หนุ่ยตอนท้ายของ
อ๋อ
ของคำ
โอ้โห อ่าครับ
ก็จะถึงเรื่อง การบังคับบัญชาว่าถ้าผมไม่อยู่แล้วเนี่ยจะให้ใครทำหน้าที่แทน
อ๋อโอเค
อ่าอันนี้ก็เป็นที่มาของเรื่องนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังมันเกี่ยวเนื่องกันยังไง
ครับ
นะครับ
อืม
นี่คือคำคำสั่งยุทธการของทหารนะครับ แล้วก็ มีคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมทหารเนี่ยต้องมีการรวมแถวตอนเช้าทุกวันเลยพี่หนุ่ย
ฮะ
เออบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่รู้
ก็มา
นะ
ชี้แจงไงหัวหน้าผู้บัญชา
เออทำ เออ
ผู้คันผู้พันผู้การก็ต้องมาชี้แจงว่าเอ้ยทำอะไรวันนี้คุณต้องทำอะไรยังไง อ่า
เออ มีคนสงสัยว่าเอ๊ะเราทำไมไม่ทำหน้าที่ของตัวเองไปเลยไม่ต้องรอให้คนมาชี้แจงไม่คนมาบอกเล่าอะไร
อืม
นะครับ ตรงนี้ผมอธิบายได้พี่หนุ่ย
ครับ
เพราะว่าภารกิจแต่ละวันไม่เหมือนกันเลยพี่หนุ่ย
อ่า
โดยเฉพาะทหารทหารไทยเนี่ย มันมีมันงานแทรกหลายอย่างซึ่งไม่ใช่งานในหน้าที่
อ่า
นะครับ
อ่า
การปฏิบัติการหลายอย่างที่ไม่ต้องทำในหน้าที่ของตัวเองอย่างเช่นช่วยเหลือประชาชนอย่างเช่นเวลาน้ำท่วมเวลาไฟไหม้เวลา เกิดภัยพิบัติต่างๆเขาก็ใช้ทหารไปช่วยคราวนี้ถ้าไม่ชี้แจงไม่พูดคุยกันเนี่ยก็จะไม่รู้เลยว่าจะทำภารกิจอะไรในแต่ละวัน
อืม อันนี้มันมันไม่จำกัดเฉพาะ หน่วยงานทางทหารนะจริงๆมันก็ ทุกองค์กรนะธุรกิจ อะไรทุกอย่างอะนะมันก็ต้องมีการชี้แจงบอกเล่าทั้งหมดอะนะ
ครับ ผมผมเคยดูดูหนังสารคดีนะครับพี่หนุ่ยเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของคนญี่ปุ่น เขาก็จะมีเหมือนกับลักษณะคล้ายทหารเหมือนกันตอนเช้าเนี่ยเขาจะมาเข้าแถวก่อน
อ่า อ่า
นะแล้วก็เหมือนกับร้องเพลงชาติหรืออะไรทำนองนี้ร้องเพลงบริษัทแล้วก็
อืม
เรียกมีการปลุกเร้าอารมณ์นะครับแล้วก็ สร้างแรงจูงใจในการทำงานนะ
อืม
เออแล้วก็ถึงเวลาเขาก็จะ เขาจะทำเหมือนกันคือทำความเคารพผู้ใช้บริการหรือลูกค้า
อืม อ่า
โดยเฉพาะปรากฏเห็นได้ชัดตอนนี้เวลาไปเดินทางไปต่างประเทศสายการบินญี่ปุ่น
อืม
จะเห็นว่าเขาเข้าไปที่ทำงานเนี่ยเขาจะโค้งก่อนแล้วโค้งผู้โดยสารขณะผู้โดยสารนั่งอยู่นั้นยังไม่ได้เข้าขึ้นเครื่องบินนะ
อ่า
มันเป็นธรรมเนียมของเขาผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
อ่า
เอออันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมว่าบางทีบางบางทีเนี่ยการการที่บริษัทหรือว่าชนชาติแต่ละชนชาติเนี่ยมีระเบียบวินัยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับการปลูกเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
อืม
เพราะว่าช่วยให้คนในชาติมีวินัยนะครับ แล้วก็มีความรู้จักว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไร และกำลังจะทำอะไรอยู่ แล้วจะทำอะไรต่อไป
อ่า
นะวันนี้ก็เดี๋ยวจะเข้าเรื่องเลยพี่หนุ่ยเดี๋ยวจะเข้าเรื่องเลยว่าทำไมพูดถึงเรื่อง catfish นะครับ
ตอนนี้ยังไม่เข้าเรื่องเลยเนี่ยหมดกับครึ่งชั่วโมง
เข้าเลย <laughs> พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยเคยกินปลากระป๋องไหมล่ะ
ก็ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยปลากระป๋องตามสามสามแม่ครัว อ่า
อ่าปลาปลากระป๋องเนี่ยข้างในเป็นปลาอะไรรู้ป่ะพี่หนุ่ย
ปลาซาดีน
อ่าเป็นปลาซาดีนปลาแมคเคอเรลนะครับเมื่อก่อนเนี้ยเป็นปลาซาดีนช่วงหลังนี่ใช้ปลาแมคเคอเรล
ครับ
นะครับ ก็ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศส่วนใหญ่ที่เรากินตอนเด็กๆ
อ่า
ตอนหลังก็มีไปดองในน้ำเกลือบ้างดองในน้ำเปล่าบ้างนะครับ
อ่าอ่า
เออคราวนี้ถ้าเกิดเราอยากกินปลาซาดีนที่มันสดๆเหมือนเรากินปลาทูสดอะพี่หนุ่ย
อืม
ผมจะทำวิธียังไงก็คือจับมันขึ้นมาบนบนบกใช่ไหมแล้วก็ใส่ในน้ำทะเลนะเพื่อให้มันอาจจะน็อกน้ำแข็งเพื่อให้มันอยู่ได้นะครับแต่ว่าความสดก็จะลดลงใช่ไหมพี่หนุ่ยไม่เหมือนปลาที่ยังยังว่ายน้ำได้นะครับ
อ่า อืม ใช่ อืมอืมอืม
ในในเรื่องนี้ก็ก็เช่นเดียวกันเรื่องของไอเนี่ยเรื่องของวันวันนี้ที่จะจะคุยให้ฟังเนี่ย เรื่องที่พูดถึงเรื่องอ่า catfish เนี่ยนะครับ
อืมการบริหารแบบปลาดุก
ก็มีเรื่องเล่า ครับก็มีเรื่องเล่าว่าในประเทศนอร์เวย์เนี่ยชาวประมงจะไปจับปลาซาดีนมาขายนะครับ
อ่า
ปลาซาดีนเนี่ยคือเกิดเอามาอยู่ตลาดไกลๆเนี่ยปลาซาดีนก็จะตายเมื่อถึงตลาดอาจจะเป็นน็อกน้ำบ้างอะไรบ้างนะครับ
อืม ครับ
เวลาจับใส่แท้งน้ำเนี่ยมันจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับสิ่งที่แคบธรรมดามันจะบินมันจะว่ายน้ำในทะเลกว้างใหญ่
อืมอืม
แล้วก็อุณหภูมิของน้ำในในแท้งน้ำก็ไม่เหมือนอุณหภูมิที่ที่อยู่ในท้องทะเลนะครับ
อ่าครับ
มันก็จะส่วนใหญ่ก็จะตายหมดนะครับ ก็น่าเสียดายเพราะว่าไปถึงแล้วราคาก็ไม่ได้ราคาแล้วถ้าเกิดปลาไม่สดอะพี่หนุ่ยปลาไม่ดิ้นดิ้นอยู่ใช่ไหม
ครับ พี่กบครับ
แล้วก็ความอร่อยต่างกันพี่หนุ่ย
อ่าคุณเวลาไม่เคยเปลี่ยนใครมีแต่ใจคนที่เปลี่ยนไปนะฮะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับโอ้โหใส่แว่นเท่มากเลยครับ
ครับ
ดูจากโปรไฟล์อ่า
ก็มีชาวประมงคนหนึ่งเจอเคล็ดลับพี่หนุ่ย ที่จะทำให้ปลาซาดีนเนี่ยที่ใส่ในแท้งเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้จนมือตลาดแล้วก็เป็นปลาสด
ครับ อืม
จะได้ขายได้ราคานะครับ เคล็ดลับที่ว่านั้นคือการใส่ปลาดุกทะเลลงไป
อืม
ปลาดุกทะเลนี่หน้าตาคล้ายปลาดุกบ้านเราเนี่ยปลาดุกน้ำจืดนะพี่หนุ่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดเปิดรูปให้ดู
หน้าตาเหมือนกันเลยแต่ตัวมันใหญ่กว่านิดหน่อยนะ
เนี่ยอย่างเงี้ยพี่กอบเห็นไหม
ใช่แล้วก็มีมีเงี้ยงมีหนวดเหมือนเหมือนเหมือนกับปลาดุกปลาดุกน้ำจืดเลย
อ่าอ่า
นะครับ ปลาปลาดุกทะเลเนี่ยก็ เวลาอยู่ในทะเลเนี่ยก็ กินอาหารก็คือกินปลาซาดีนเป็นอาหารไงพี่หนุ่ย
อ่า
เขาก็เลยจับปลาดุกทะเลเนี่ยใส่ลงไปในในแท้งน้ำปลาซาดีนด้วย
อืม
นะครับปลาซาดีนเห็นปลาดุกทะเลก็กลัวไง ก็วิ่งหนีว่ายว่ายน้ำหนีไม่ใช่วิ่งหนีว่ายน้ำหนีนะกลัวโดนกินเนี่ย
อ่า อืม อืม
อันนี้ก็ ก็เคยก็เลยลืมลืมลืมไอ้ประสบการณ์ที่เออลืมลืมความตายในอยู่ที่แคบ
เริ่มตาย กลัวปลาดุก
อุณหภูมิที่แตก ใช่เพราะว่ากลัวตายไงพี่หนุ่ยก็ต้องว่ายน้ำเอาตัวรอดนะครับแทนที่จะมากลัว
อืม อืม
เรื่องของอุณหภูมิของน้ำหรือว่าที่พื้นที่แคบ
อืม
นะครับ ก็อันนี้เป็นเป็นเรื่องเล่านะพี่หนุ่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้แต่ว่า ก็เลยกลายกลายเป็นทฤษฎีการบริหารบริหารบุคคลไงพี่หนุ่ย
อืม
บริหาร นะครับ ก็คือวิธีการที่จะเพิ่มแรงกดดันให้กับพนักงานในตำแหน่งนั้นๆ
อืม
เพื่อให้เขาเกิดเกิดแรง motivative ใช่ไหมพี่หนุ่ยเขาเรียกใช่ไหม
ใช่ใช่
เออเกิดการ
นี่ไงพี่กบ เขาถึงพูดเขาถึงพูดว่าเวลาเราปกครองคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
เออ
ผู้บริหารหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยมันต้องมีลูกล่อลูกชนใช่ไหม
ใช่ใช่
เออลูกล่อลูกชนน่ะมีทั้งพระเดชพระคุณ พระเดชก็คือใจดีให้เอ่อตอบแทน
เออ ครับ
เอ่อเอ้ยไม่ใช่พระคุณคือการให้ไอ้นู่นนี่นั่นแต่พระเดชก็คือ
ครับ ประเด็นก็คือการ
ความกลัวบางทีเอ้ย ไม่ทำใช่ไหมเฮ้ยถ้าเกิดไม่ได้วันนี้ เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้เกิดความสเตรสความกระตือรือร้นเออ
ใช่ใช่ใช่มันต้องมีสองสองอย่าง ครับ
ครับ
ก็เลยไอ้ทฤษฎีนี้ก็เลยไปใช้ในประเทศจีนนะครับ
อ่ะ
บริษัท Haier Haier Group ที่ที่ทำตู้เย็นทำแอร์นะพี่หนุ่ยทำทีวีเนี่ย
อ๋อ อ่า
เขาก็เลยจะเขาเขาใช้วิธีเล่นกับ บริหารบุคคลโดยโดยที่ว่าเหมือนตั้งเป้าหมายไว้ทุกสามเดือนไงพี่หนุ่ย
อ่า
ต้องทำให้ได้ตามเป้าหมายหัวหน้าทีมผู้จัดการทีม
ใช่
นะถ้าเกิดทำไม่ได้ก็จะใช้วิธีกดดันโดยเอาผู้จัดการทีมสำรองนะครับหรือว่าเขาเรียก shadow manager
อ่า
นะครับมาอยู่เอ่อ ก็ถ้าเกิดทำสามเดือนแล้วทำไม่ครบกำหนดทำตามเงื่อนไขที่เขาวางไว้เนี่ย เขาก็จะปลดปลดลงไปเอาผู้จัดการสำรอง
ไอ้ shadow shadow manager เนี่ยก็คือปลาดุกนั่นเอง
อ่าใช่ ก็ก็ไปกดดันไงกดดันเพื่อให้รู้สึกว่าเอ้ยจะโดนแซงไงนะเหมือนจะโดนจะโดนกินแล้วนะ
เออ อืม อืม
คุณต้องทำให้ได้เป้าหมายตามนั้นขายได้กี่กี่เครื่องอะไรเงี้ยทำนองเนี้ยสมมตินะสมมตินะครับ
ครับ
ก็เป็นวิธีการที่จะทำให้ให้คนรู้สึกเขาเรียกอะไร ต้องตื่นตัวและเอาตัวรอดให้ได้ต้องทำให้เป้าหมายสำเร็จให้ได้
ใช่
นะครับ
นี่ ขออนุญาตทักทายนะครับสวัสดีครับ
เออ ครับ
หลานธวัชชัยนะ สวัสดีครับคุณน้าหนุ่ยโอ้โหครับขอบคุณครับเรียกพี่ก็ได้นะครับ
<chuckles> คุณน้าหนึ่ง ดีฮะเรียกไม่เรียกลุงไม่เรียกลุง
อ่า
<chuckles>
โอ้โหนี่มีวันนี้ด็อกเตอร์อมราพี่กบ ผมขออนุญาตแนะนำด็อกเตอร์อมรานะฮะด็อกเตอร์อมราสาวสวยรวยเก่งนะฮะ
ครับสวัสดี
เจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ตัวนี้ร่ำรวยมากนะครับสวยมากด้วยนะครับ
อ่าดี
อ่า
ครับเห็นด้วยครับ
ครับยินดีต้อนรับนะครับ
ก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นเป็นชื่อแปลกๆครับพี่หนุ่ย Catfish เนี่ย Catfish Management นะครับก็คือการ
อืม
การที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี้ยตอนเริ่มต้นเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของการถ้า เหมือนคำสั่งยุทธการทหารเนี่ยถ้าเกิดผมไม่อยู่จะให้ใครทำแทนเนี่ย นะ
อ่า
ถ้าเป็นผู้หมวดแล้วผมไม่อยู่ก็ให้รองหมวดทำอะไรเงี้ย รองหมวดทำหน้าที่แทนรองหมวดไม่อยู่ให้ใครทำแทน
อ่า พี่กบรู้ไหมตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยปะเรากำลังเผชิญปลาดุกตัวใหญ่อยู่นะรู้ป่ะ
อ่า ครับ
โควิดเนี่ยแหละคือเนี่ยโควิดเนี่ยคือปลาดุกตัวใหญ่เลย
มาดูโควิด
<laughs> ทำให้เราเฮ้ยต้อง
<chuckles>
ชีวิตรอดอ่ะ
ใช่ใช่
เออ
เออนี่ก็เป็น
ใครที่แบบเลื่อยเฉอยมาในอดีตเนี่ยพอมาเจอตอนเนี้ยเฮ้ยคุณไม่ปรับตัวนะคุณจะโดนปลาดุกตัวใหญ่คือโควิดเนี่ยจัดการแน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องปรับตัวต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆ
ใช่
อืม
เออ ก็อันนี้ก็เป็นที่มาของของเรื่องนี้นะครับเรื่องเรื่องเอ่อปลาดุกเนี่ย
อ่ะ
Catfish นะครับ
อ่ะ
Catfish นะ
แล้วพี่กบพี่กบเคยใช้กลยุทธ์นี้กับการปกครองลูกน้องไหมตอนที่สมัยเป็น
ก็
อ่าผู้พันเป็นอะไรเนี่ยครับ
ก็ก็ก็เคยครับพี่หนุ่ยมันมันเป็นลักษณะของการสร้างแรงจูงใจไง
อ่าอ่า
มันมันจะจะมีตำแหน่งน้อยไงพี่หนุ่ยเราก็ต้องให้ทุกคนแข่งขันกันเพื่อให้ได้ตำแหน่ง นะครับตำแหน่งตำแหน่งมันฟิกไว้
อ่า อ่าที่บ้านที่บ้านพี่กบอ่ะ
แต่ว่า
ที่บ้านพี่กบใช้ปลาดุก
ไม่มี มีตำแหน่งเดียว <chuckles>
บ้านผมเนี่ยผมมาโดน Catfish Management เลยเนี่ย
โดนปลาดุก
เออภรรยาผมขู่ผมตลอดเลย
<chuckles> เออ <chuckles> ผมก็ลองบอกว่าพี่หนุ่ยมันน่าสนใจตรงไม่ใช่แค่ว่าวิธีแนวคิดเขาอย่างเดียวนะพี่หนุ่ยเรื่อง Catfish เนี่ย
อ่า
มันน่าสนใจตรงที่ว่าเวลาเราเราฟังแล้ว
พี่กบอ่าขอทักทายคุณนุชนะฮะคุณนุชนะฮะ เศรษฐีสวนผลไม้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสวัสดีครับ นะฮะวันนี้สวดมนต์หรือยัง
ครับ
<laughs> นะฮะแชร์แล้วนะครับขอบคุณมากครับแชร์แล้วครับขอบคุณครับขอให้รวยๆเฮงๆนะครับคุณนุช
ครับ
อ่าเชิญพี่กบต่อครับ
แนว แนวคิดไม่ได้อยู่ที่ที่แค่ความรู้เรื่อง เรื่องปลาดุกอย่างเดียวพี่หนุ่ย
อืม
ไม่ใช่รู้เรื่องเรื่องแค่เรื่องเล่าของเราอย่างเดียวนะครับแล้วไม่แค่ตัวอย่างของเราอย่างเดียว
อ่า
ก็คือแนวคิดของของ ของทฤษฎีปลาดุกเนี่ย ก็คือทำให้เราได้คิดนะพี่หนุ่ย ได้มองเห็นภาพได้คิดนะครับได้เปรียบเทียบนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์หน่อย
อ่า ครับ อืม
วิเคราะห์กับประสบการณ์ของเราเนี่ยที่เคยทำงานที่ผ่านมา
ครับ
นะครับ บางคนอาจจะมองเห็นว่าไอ้วิธีการเขาเรียกวิธีการแบบ catfish เนี่ยมันจะเหมือนกับ การแบ่งแยกและทำลายแต่ความจริงจริงไม่ใช่หรอก อาจจะอาจจะมองว่าเอ๊ะทำให้พี่ทำให้ หัวหน้ากับรองหัวหน้าแตกกันแต่ความจริงไม่ใช่มันเกิดแรงจูงใจมันเกิดพลังในการเคลื่อนนะครับ
ใช่ พี่กบ
ครับ
พี่กบรู้จักสตีฟจ็อบส์ใช่ไหม
ครับ
สตีฟจ็อบส์ก็ใช้วิธีการนี้นะ
ครับ
เขาเขาสร้างทีมขึ้นมาสองทีมในการทำงานแล้วให้ทำงานแข่งขันกัน
อ่า
เพราะฉะนั้นทฤษฎีของสตีฟจ็อบส์เนี่ยคือใช้ปลาดุกถึงสองตัว
เออ ผมว่าเป็นสี่นะพี่หนุ่ยเป็นสี่
เออ ฮะ เหรอ
เป็นสี่มองว่าแบบสตีฟจ็อบส์เนี่ยน่าเป็นสี่ตัวด้วยซ้ำ
อ้าวอีกสองตัวไปไหนอ่ะ
สองตัวก็เป็นรองหัวหน้าไงรองหัวหน้าของแต่ละกลุ่มอ่ะ
อ๋อโอเคกัดกันไปกัดกันมา
เอง
เห็นไหม ใช้ความกลัวในการบริหารจัดการนะพี่กบจนเดี๋ยวนี้
เออ ครับ
Apple ยิ่งใหญ่ก็เพราะว่าเนี่ยใช้การแข่งขันใช้ความกลัว นะเพราะฉะนั้น
อ่า
คือความกลัวนี่ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องคือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนะพี่กบผมว่ามันมีสองด้านเสมอ
ครับใช่
คือถ้าเกิดเรารู้จักใช้เนี่ยมันก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ถ้าเกิดเราเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์นะนะ
ครับ
ครับก็
ก็ก็ ก็จะที่จะคุยให้ฟังก็คือว่าเวลาเราเราฟังเรื่องอะไรมาแล้วเนี่ยไปเปรียบเทียบแล้วก็ไปคิดวิเคราะห์
อืม
นะครับ ที่สำคัญคือการสั่ง
นี่ยังไม่ พี่กบยังไม่เข้าเรื่องอีกเหรอเนี่ยเพิ่งเกริ่นใช่ไหม
ที่สำคัญคือการสังเคราะห์
ฮะ
ผมจะสรุปสรุปเรื่องเพื่อเพื่อจะพูดต่อว่า
อ๋อ ที่สุด ผมผมฟังพี่กบแล้วผมไม่รู้ว่าพี่กบเริ่มต้นหรือยังนะเออผมผมไม่สามารถแบ่งแยกได้
คือมันจบไปตั้งแต่ มันจบไปตั้งแต่ไอ้บริษัท Haier Group ใช้วิธีนี้แล้วพี่หนุ่ย
<laughs> เหรอ
แต่ว่าพอเราเราดูแล้วเนี่ยเราดูแค่ว่าอ๋อมีมีมีทฤษฎีที่เปรียบเทียบเอาระหว่าง Catfish กับ Haier Group ใช่ไหม
อืม
แต่ความจริงแล้วมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่เยอะผมบอกแล้ว
อ่า
นะครับอย่างเช่นอย่างเช่นเราเราวันวันข้างหน้าอาจจะเจอทฤษฎีอะไรก็ได้มาใช้
อ่า
นะครับแล้วก็ไปวิเคราะห์ไปสังเคราะห์ไปประยุกต์ใช้จริงๆอะพี่หนุ่ย
อ่าครับ
มันเหมือนกับทางทหารนะเวลาเราไปเรียนในต่างประเทศจะเห็นว่า ในห้องเรียนนะจะมีอาจารย์คนหนึ่งนะครับเป็นร้อยเอก ส่วนอาจารย์อีกคนหนึ่งจะเป็นจ่าสิบเอก
อืม
ร้อยเอกนี่ก็เก่งด้านทฤษฎี
อ่า
ส่วนจ่าสิบเอกนี่เก่งด้านปฏิบัตินะครับเคยผ่านมาแล้วนะครับก็คือเวลาจะทำอะไรสักอย่างมันต้องมีทั้งทฤษฎีและปฏิบัติควบคู่กันไป
อ่า อ่า อืม
นี่ก็ก็เหมือนกับ ทฤษฎี Catfish เนี่ยเป็นทฤษฎีที่ที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อจะนำไปสู่การปฏิบัตินะครับ
อืม
วันหน้าเมื่อเมื่อเราเนี่ยได้ทำงาน ได้ศึกษาแล้วเนี่ยอาจจะเห็นทฤษฎีใหม่ก็ได้อาจจะทฤษฎี
อืม
กบกินแมลงอะไรเงี้ยซึ่ง ก็ก็คิดเอาไปแล้วก็มาประยุกต์ใช้
งง กบกินมาแล้วนี่ยกตัวอย่างมาได้ไงผมงงมันเกี่ยวกับปลาดุกกับกบ
สมมติเฉย
<laughs> มัน กบกินแมลง เออใกล้เคียงไงนะกบแบบเวลาออกไปหาเหยื่อก็แลบลิ้นเงี้ยพลึบพลึบอย่างเงี้ย
คือ คือผมผมคิดว่าวันวันหน้าเนี่ยคนที่ฟังรายการเราเนี่ยอาจจะคิดทฤษฎีอะไรใหม่ๆได้นะครับ
อืม
เหมือนเหมือนที่ญี่ปุ่นเคยคิดทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องของการ เอ่อ สั่งของให้ตรงเวลาสั่งของไม่ต้องสั่งของมาสต็อกไว้เยอะ
อืม just in นะ just in time
ชาว just in time ลักษณะนั้นนะครับนี่คือทฤษฎีที่เขาเขาคิดขึ้น
อ่า
แล้วก็ได้ผล
อืม
นะฮะ
อ่า
เรื่องหน้าพี่หนุ่ยก็อาจจะคิดทฤษฎีอะไรมาก็ได้
อืม
ซึ่งได้ผล
นะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องปฏิบัติด้วยมันต้องควบคู่กันไป
ใช่ใช่ใช่อืม
ทฤษฎีอย่างเดียว
แต่ แต่จริงแล้วไอ้ทฤษฎีมันก็มาจากปฏิบัติแหละพี่กบ
ใช่ใช่
คือเวลาเวลาเราทำอะไรใช่ไหม เวลาเราทำอะไรทำทำซะจนมันเอ้ยนี่มันใช่เนี่ยมันก็เลยถูกตีกรอบถูกกำหนดให้เป็นทฤษฎี
ครับ ครับ
เออเพราะฉะนั้น
อันนี้เป็นการสังเคราะห์หน่อยสังเคราะห์แล้ว
ฮะ ถูกต้อง
เป็นขึ้นมาใหม่แล้ว
อืมคือผมบางทีบางคนเนี่ยโอ้โหเป็นคนที่ยึดทฤษฎีเป็นคัมภีร์เลยถามว่าดีไหมก็ดีนะแต่บางทีมันจะทำให้มองข้าม
ครับ
มองข้ามสิ่งใหม่ๆไงคือทฤษฎีมันคิดมาจากสิ่งที่ที่พิสูจน์แล้วแต่ถ้าเกิดไม่ยอมที่จะคิดมองหาสิ่งใหม่ๆเลยยึดติดในคัมภีร์ทฤษฎีอย่างเดียวมันมันจะ
ครับ
มันจะอยู่แต่ในสิ่งเดิมๆอ่ะเพราะเพราะบางครั้งบางครั้งก็ต้องก็ต้อง ก็ต้องหาอะไรใหม่ๆบ้างนะอืม
ใช่ที่เรียกว่าสังเคราะห์พี่หนุ่ยสังเคราะห์จากสังเคราะห์แล้วก็เอาไปทำ
ใช่ใช่ ฮะ
แล้วก็ไม่ได้ก็ปรับปรุงก็สังเคราะห์ใหม่อีกรอบ
ฮะโอเคพี่กบเดี๋ยวทักทายก่อนน้องอ้ำอร่อยจังนะฮะ สวัสดีค่ะครูดรพี่หนุ่ยนะครับสวัสดีครับน้องอ้ำวันนี้ อ่าโปรไฟล์น่ารักนะครับผมยาวนะฮะใช้ซันซิลใช่ไหม วันนี้เราแซวแซวแฟนคลับตลอด <laughs> จะรับหลังด่าเลย
ดีดี
แซวจังเลยสองคนนี้ อืม อ่ะต่อครับพี่กบ
ครับ ก็ก็เป็นที่มาของวันนี้ที่จะคุย
อ่าอ้าวเขาสวัสดีครับ น้องอ้ำบอกสวัสดีค่ะคุณพี่กบลืมเลย
ครับสวัสดี
เออโอเค
ครับคุณ อร่อยใจครับ
นะ น้องจินนี่นะน้องจินนี่นี่เป็นปรมาจารย์โยคะนะครับสวัสดีค่ะโค้ชป๋าโค้ชกบวันนี้ได้มีโอกาสฟังสดๆยินดีครับคุณจินนี่นะครับผมติดตามคุณจินนี่ตลอดนะฮะ ชอบไปแอบส่องครับ อ่ะ ปลาดุกต่ออ่ะปลาดุกต่อปลาดุกปลาดุก
วันข้างหน้าอาจจะมีทฤษฎีอื่นก็ได้พี่หนุ่ยถ้าเราถ้าเราเจอแล้วเปรียบเทียบได้
ฮะ อ่า
เพราะโลกนี้มันกว้างมีอะไรหลายอย่างให้เปรียบเทียบไปเยอะแยะใช่ไหม
ครับครับ
เปรียบเทียบง่ายๆ
อ่า
ให้ให้คนสามารถนำไปใช้ได้ นะครับแล้วก็ประยุกต์ใช้กัน
อ่าตอน แล้วแล้วไอ ไอไอทฤษฎีปลาดุกที่เราคุยกันเนี่ยมันมีมันมันมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมพี่กบที่ที่ คุยให้ฟังเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้ในที่ทำงานยังไงอ่ะพี่กบ ลองแนะนำหน่อยครับ
อันอัน เราเรามองแค่บริหารบุคคลไงพี่
อ่า อ่า เฮ้ยพี่กบเดี๋ยวแป๊บนึง
จริงๆมันมี
น้องเจนนี่บอกว่าแฟนหนูบอกชอบดรป๋าอารมณ์ดีโอขอบคุณครับเนี่ย อันนี้เป็นการบอกว่าผมควรไปเล่นตลกใช่ไหม
<laughs>
ปกติผมก็เล่นตลกอยู่แล้วคาเฟ่อ่า นะ กับพี่กบเนี่ย อ่ะเชิญ <laughs> ตลก
อีกอันหนึ่งคือการการบริหารบริหารของบริษัทตัวตัวเองพี่หนุ่ย
อืม
การไม่มีคู่แข่งเนี่ยทำให้เราทำให้เราไม่กระตือรือร้น
ใช่ถูกต้อง ต้องมีคู่แข่ง
เราอาจจะตั้งบริษัทอีกบริษัทหนึ่งว่าพี่หนุ่ยผลิตกระดาษนะ
อ่า
ดับเบิล แอล ใช่ไหม
อืม
แล้วก็พี่หนุ่ยก็ตั้งบริษัทหนึ่งเป็นบริษัท Double B อะไรเงี้ย
อืม
แล้วมาแข่งกัน
อ่า
มันก็จะทำให้เกิดการพัฒนาพันธุ์ขึ้นมา
อืมใช่ใช่ มนุษย์
นี่
ก็คือใช้ความกลัวนี่พี่กบ คือความกลัวนี่ก็คือเป็นเป็น
ใช่ครับ
มนุษย์เมื่อกลัวก็จะเกิด เกิดความเครียดเกิดเกิดแรงขับดันในการที่จะให้หลุดพ้นจากความกลัวนั้นนะเพราะฉะนั้นมันมันมันเป็นเป็นประโยชน์
ครับ
ถ้าเกิดรู้จักใช้อย่างเหมาะสมนะ จริงๆมันเข้าไปแฝงอยู่ในทุกทุกเรื่องนะไอ้ปลาดุกทฤษฎีปลาดุกเนี่ยมันแฝงอยู่ใน ชีวิตประจำวันเราเราเราแทบแทบตลอดอะเราจะมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ นะครับ
เหมือนเหมือนช่วงหนึ่งพี่หนุ่ยช่วงวันที่ หนึ่งกับสิบหกอ่ะ
นะ
พี่หนุ่ยจะเห็นว่าคน จะจน
เออ
ก็จะแป้งไปโรย
มากลัว
ไม้ต้นไม้
กลัว กลัวหวยแดก
แล้วก็ไปถูต้นไม้เนี่ยอย่างเงี้ย
เออโอเคอันนี้ทฤษฎีดูต้นไม้
เอาตัวรอด
ทฤษฎีนี้เป็นที่นำมาสู่การเกิด iPad นะพี่กบรู้ป่ะ
อ๋อใช่ใช่
เออเพราะก็ต้องเอานิ้วไปถูไงถูถูถู นำมาสู่การพัฒนาเทคโนโลยีของ iPad เนี่ยเพราะว่าสตีฟ จ็อบส์มาเห็นคนไทยไปถูตามต้นไม้เนี่ยก็เลยเออเกิดไอเดียไปพัฒนาเป็นจึ๊บจึ๊บจึ๊บอย่างเงี้ยเลย นะฮะอันนี้พูดเล่นนะเดี๋ยวเชื่อผม ผมดูตลกมา อ่าเดี๋ยวทักทายแฟนคลับหน่อยนะฮะคุณรวยรินกลิ่นไอโอ้โห ชื่อ มีแบบ อะไรนะ artist มากเลยรวยรินกลิ่นไอนะฮะสวัสดีครับนะฮะ อาจารย์เบิร์ตอาจารย์เบิร์ตอาจารย์เบิร์ตนี่ตอนนี้กำลังทำคอร์สนะอยู่พี่กบ สอนการถ่ายรูปนะผมก็เป็นลูกศิษย์เขาเหมือนกันนะฮะ นะฮะ คุณจินนี่บอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าถูต้นไม้อ่าเนี่ยแหละคือ คือที่มาของเทคโนโลยี iPad เนี่ยแหละไอ้โทรศัพท์ทัชสกรีนมาจากถูถูต้นไม้เนี่ยแหละ เออ
ใช่แต่ว่าพี่หนุ่ยเราเราไม่ได้ดูถูกใครนะพี่หนุ่ยไม่ได้เรื่องของเรื่องความลบหลู่อะไรนะ
นะ อ๋อเราเราคุยแบบสนุกสนุกเฮฮาเออผมผมฟังไม่ตลก
ด้านกำลัง
ผมฟังจากตลกมาพี่กบ
กำลังใจ
ฟังจากตลกอะไรสักอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะว่าจะว่าหรืออะไรนะก็ไปโทษตลกแล้วผมผมฟังแล้วผมมาพูดต่อผมไม่เกี่ยว
อ๋อครับ
เออ เออ อ่าคุณ
คือคืองี้พี่หนุ่ย
คุณนุชครับพี่กบคุณนุชบอกว่าทั้งสองทำงานแบบคนสำราญงานสำเร็จโอ้ใช่เลยครับ อ่ะ
คือคือความศรัทธาพี่หนุ่ยความศรัทธานะความเชื่อเนี่ย ก็เป็นพลังอย่างหนึ่งนะพี่หนุ่ย
อ่า
ดึกๆจะไปเดินส่องเอาไปฉายส่องแล้วก็ เอาแป้งไปทาแล้วก็ไปถูอะไร
ผมว่านะคือความเชื่อของคนเราเนี่ย
เออ
ไม่ไปดูถูกไม่ได้เพราะเราตราบที่เรายังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่เนี่ยทุกความเชื่อทุกความเชื่อมัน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 
อ่า อ่า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่ถูกหรือไม่ใช่สิ่งที่ผิดแล้วแต่ว่าใครจะเชื่อเชื่อแล้วสบายใจ เออก็ก็ว่ากันไปนะอย่าไปดูถูกเรื่องความเชื่อ
เออ
นะ
พลังขับดันพี่หนุ่ย
ใช่คือบางทีนะผมว่านะบางทีบางคนเนี่ย เราอยากที่จะเชื่ออะไรบางอย่าง เพราะอะไรพี่กบเพราะเชื่อแล้วมันสบายใจไง
อ่า ใช่ใช่
เอออย่างเช่น ทุกๆผมก็ยังคิดเลยว่าเอ้ยวันทุกเอ่อวันหวยออกวันที่หนึ่งวันที่สิบหกเนี่ยสักวันเนี่ยผมอาจจะต้องถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ผมก็เชื่อแล้วผมรู้สึกสบายใจนะพี่กบ
อ่าใช่
เออเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเชื่อแล้วมันทำให้เราสบายใจอะมันจะจริงหรือไม่จริง เราเราพร้อมที่จะเชื่อเราอยากเชื่อเชื่อแล้วสบายใจอ่ะเออ
อืมบางคนอาจจะคิดว่าเสียเวลานะพี่หนุ่ย
ฮะ
แต่ว่าถ้าเกิดทำแล้วมีความสุขอย่าคิดว่าเสียเวลาพี่หนุ่ย
ฮะฮะ
อ่า ว่า
อ่านี่
ความสุขไม่คิดว่าเสียเวลา
น้องจินนี่ฮะบอกหนูกับแม่เลยค่ะหนูถือเทียนแม่ถูฮ่าฮ่าฮ่า โอเคนี่เป็นต้องต้องให้สตีฟจ็อบส์มาขอบคุณแล้วเนี่ย เชื่ออะไรสบายใจก็จงเชื่อไปครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะ ตามอัธยาศัย
ครับ
อ่ะพี่กบมีอะไรไหมฮะเราตาม เค พี ไอ ยี่สิบเจ็ดนาทีสามสิบเอ็ดวินาทีฮะเหลือเวลาอีกสามนาทีขออนุญาตพี่กบสรุปหน่อยครับ
อ่า
ก่อนที่เราจะ
สรุป สรุปนะครับก็คือถ้าสรุปตามเนื้อหาคือว่าการจะอยู่รอดเนี่ย เราก็ต้องหนี ก็จะถูกกิน
ใช่เออคือถ้าเกิด
เออ
คือพูดง่ายๆคือ ความกลัวเนี่ยเป็นตัวทำให้เราต้องกระตือรือร้นใช่ไหมกบ
ใช่เป็นพลัง
เออแล้วเราต้องหนีจากความกลัวก็คือเราก็ต้องทำให้มันสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย เออ
อ่า อีกเรื่องหนึ่งพี่หนุ่ยคือเรื่องของการคิดวิเคราะห์นะครับการสังเคราะห์พี่หนุ่ย
อ่า
เมื่อดูเมื่อดูทฤษฎีแล้วก็อาจจะวิเคราะห์วิเคราะห์ได้ใหม่นะครับ
อ่า
ครับ
ครับอ่าโอเคนะฮะ โอเคเหลืออีกหนึ่งนาทีพี่กบ
ครับ
นะก่อนที่จะปิดรายการนะฮะเราทำเค
ก็ขอ
พี ไอ
มีความสุขนะครับปลอดภัยจากโรคโควิด
โอ้โหนี่ง่ายเหลือเกินนะ ไม่คิดอะไรเลยพี่กบ
จะได้มาฟัง
คุณไม่มีทฤษฎีอะไรเลยเหรอ
ได้มาฟัง
คุณแบบจบไปง่ายๆอย่างเงี้ยนะ โอเค
ถ้าติดโควิดแล้วมันฟังยากพี่เลย
ฮะ
ไม่ติดโควิดยังฟังได้
โอ้ย โอเคโอเคใช่ใช่ใช่ นะก็ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กบมากนะครับที่มาให้ความรู้ในเรื่อง การบริหารแบบปลาดุกนะฮะหรือว่า Catfish Management นะครับ ซึ่งก็เป็นประโยชน์มากคือใช้ความกลัวในการในการขับเคลื่อนชีวิตนะทั้งตัวเราด้วยแล้วก็ ถ้าเกิดเราเป็นหัวหน้าเราก็ใช้ความกลัวได้ไม่ไม่ใช่เรื่องผิดเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับ แล้วก็ขอบคุณ เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์มา แชร์มาแลกเปลี่ยนมากมายนะฮะขอบคุณมากขอให้ทุกท่าน จงมั่งคั่งร่ำรวยนะฮะรวยๆเฮงๆนะครับแล้วก็สุขภาพดีนะฮะปลอดภัยในช่วงโควิดนะครับ นะฮะพี่กบมีอะไรไหมครับ
ไม่มีครับขอโชคดีครับ
โอเคงั้นเราขอปิดรายการอ่าอ่าเดี๋ยวก่อนพี่กบ
ครับ
ต้องไปฟังย้อนตั้งแต่ต้นครับน่าสนใจมากหัวข้อนะฮะ น้องจินนี่ครับฟังแค่ตอนท้ายตะกี้ ก็ได้สรุปแล้วครับเพราะว่าพูดพูดเหมือนกันทั้งอันวนไปวนมาตั้งแต่จบตั้งแต่เริ่มต้นถึงจบ
จะได้
เหมือนกันนะไม่ต้องฟังย้อนหลังก็ได้ <laughs> นะฮะ อ่าขอบคุณครับโอเคงั้นปิดรายการเลยนะพี่กบนะ
ครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับพี่กบนี่คือ Strategic Man Podcast ความลับของความสำเร็จในการใช้ชีวิตและการทำธุรกิจ นำเสนอโดยพันเอกดอกเตอร์อรรถสิทธิ์ หัสถีธรรม หรือดอกเตอร์หนุ่ย Strategic Man